แล้วให้หญิงตาม
ไม่เห็นเลยมันนอนตื่น มิ้นโตตามมั้ง
ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่หญิงตาลเหรอแม่เอารถมาเมื่อกี้
ใช่ รถบ้าน เสีย ตอนแรกก็นึกว่าใครไปเอารถไปจอดหน้าบ้านเขาไงกลัวเกิด ไม่ทัน นั่งทำเลยนะ เออเองอยู่ในสาย
ได้
ใช่
เผื่อออกอ้วน
เขาเหลือ72
เอาไว้ตรง สาขยับนี้มากับพี่ ค่อยๆยกมา มาเลยมาเลยมาเลย โอเควาง เสียบตรงนู้นเลยสา
เท่าไหร่นะคะเขียนอย่าง
สุทนนะคะ ฮัลโหล สุทนนะคะ สุนทร โอนแล้วค่ะ
เขียนแล้ว
ค่ะเก็บไว้หลบๆหน่อยนะคะ
ยอด ยอดเป็นแผล
ได้แล้วค่ะ
เราจะเปิดพิธีวันนี้เป็นวันมงคลนะวันที่ 9 เดือน 9
ดูแผนก่อน
หมายถึงว่าจะให้พูดคนที่มาฝากใช่ไหมลูก
ค่ะแม่ดีไหม
ก็เดี๋ยวเราจะทำพิธีชุดผู้ที่ฝากในวันนี้เราเป็นพิธีบวงสรวงองค์เทพเทวานะครับเป็นวันที่ 9 เดือน 9 แล้วก็ขึ้น 9 ค่ำ นะก็ถือจะเป็นฤกษ์มงคลดีเราจะทำพิธีเสริมมงคลต่อชะตาชีวิต อะไรที่ติดขัดอะไรที่ยังไม่ได้ วันนี้เราก็จะเสริมให้กับตัวเองกับทุกๆท่านและก็ทุกคนที่มาในงาน มาในเทวาลัยเทพมงคลหรือผู้ที่ฝากชุดไหว้มา เดี๋ยวสักครู่เราจะมีพิธีนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวในไลฟ์ก็ดูจะเปิดไลฟ์ไปเรื่อยๆหรือว่าไง
ก็เปิดไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเปิดค่ะ
ก็เดี๋ยว จะขอทำพิธีผู้ที่ดูในไลฟ์อยู่ก็ตั้งจิตไปพร้อมๆกันร่วมสาธุไปพร้อมๆกันนะคะ ก็มาเดี๋ยวให้ใส่ถุง
ยกพานไหมหรือว่ายังไงไหม
ไม่ต้อง
เนาะให้ปู่เปิดเนาะ
ถ้ามันเยอะไป เราก็ทำพิธี
สายเก็บภาพวิดีโอด้วย ไอสาอยู่ไหน เก็บภาพเป็นวิดีโอตอนปู่ทำพิธี
วันนี้ทำอะไร
วันนี้อัญเชิญปู่ทำพิธีคเณศจตุรถีเจ้าค่ะมีคนฝากชุดถวายองค์พ่อมาวันนี้เลิกดี9 เดือน 9
9 เดือน 9 คือ 9 ค่ำมงคล
แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนขององค์พระพิฆเนศลูกก็เลยตั้งใจทำพิธีส่งน้ำ
มากันเยอะเลย
แล้วก็มีรักษา
ว่ากูพักก่อน หมาอะไรวุ่นวายไปหมด ฮะ ยุ่มย่าม ไม่ยิน วันนี้สวยงามมาก งานเยอะเลยคือวันนี้กู มาจากไหนกันมั่งวะว่าไง
ตลาด ตลาดจ้ะ
อ้าวแล้วมันให้รู้เลยเหรอ อ่ะ มันให้รู้เหรอ
ถ้าเอาเฉพาะคนที่สนิทครับ
คนถูกสนิทแรกมันไม่สนิทไม่ได้หรอก9 เดือน 9อันเป็นมงคลนะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีขึ้น9 ค่ำดวงชะตาฟ้าเปิดขจาลิขิต ด้วยดวงอำนาจบารมีแต่ละราศีก็จะเปิด ดาวจะโคจรย้ายประทับตามราศีวันนี้ทำพิธีเพื่อเสริมมงคล ดวงชะตาอะไรที่ติดขัดจะได้ขาดได้หาย อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ได้ วันนี้ก็จะทำพิธีเสริม ถวายไข่ถวายของกันหรือยัง
ยัง
ไปจัดการก็ นั้นมีผลหมากลากมามีใครวะ
ใช้ไปตามคุณตื่น ก็บอกแล้ว เดี๋ยวมาทันเดี๋ยวมา
หมา มือจะเมฆดำไม่มีเมฆขาวกันเลยนะ มาจิตใจขุ่นเคืองเป็นเรื่องในจิตใจที่นึกพะวงคงไม่ขาด ใจไม่อาจขาดหายไปในทางใด ใจอยากได้มาก็อยากมี อยากมีมันก็อยากได้ เกิดอะไรเกิดความทุกข์มาใช่ไหม ว่ามีอะไรมั่งพูดมาเลยก็ได้ทำเพียงเดียว
ชุดฝากถวายขอพรพระพิฆเนศเจ้าค่ะปู่
เอาเลยทุกองค์พ่อพิฆเนศ
จ้ะ
ถูกต้องนะ
ค่ะ
รักกวางงูน่ะ
มันอาบน้ำมนต์ครับ
อาบน้ำมนต์ มีอะไรอีก
มีขอน้ำอมฤต
กูจะได้วางแผนถูกจะเอาอะไรก่อนฮะ
มี ขอน้ำอมฤตเพิ่มปู่
งานก็เยอะทุกข์ก็วุ่นวาย สรรหาทุกข์ใจให้ใจอะไรก็ไม่รู้ กูจะไม่ชอบเลย ไม่ก็ทำอะไรลำบาก แล้วกูพักก่อน ใครอยากคุยกับกูก็คุย มีอะไรถามได้ก่อน แล้วกูพักก่อน งานมันเยอะ เงินไม่ค่อยได้ เงินมันน้อย ใช่ไหม
ครับ
กูจะไปรักษาใครอย่างมึงยังเป็นอย่างเนี้ย
อืม
เอาก่อนเลยไหมอย่างมึง
ครับ
พี่ตาพี่ขอพานของพี่ในซีมา 99 ค่ะ
ก็ สีสี่ยับ
ลูกขอน้อมถวาย
เนี่ยเห็นไหมเอาออกได้ไหมเนี่ย
บอก
หมาวุ่นวายทุกพวกมึงจริงๆเลย เสื้อขาวกูก็พอแล้ว วุ่นวายก็ต้องเยอะต้องแยะ ก็ทำอะไรก็ยาก ฮะ ใครคนให้ใจนะ โอ้ เจ้าเป็นผู้เป็นเจ้าผู้คือเจ้าของเทวาลัย น้อมมงคล เปิดโลกเบิกชัยเบิกคือ9 เดือน 9อันเป็นมหามงคลศักดิ์เกิดบารมีเปิดจุติจุตังบารมีบังเกิด ตั้งไว้ เตรียมน้ำมาคนละแก้วเนี่ย สองคน บุญก็ทำบาปก็เอา ฮะ ใช่ไหม เอาบุญมา คือโมคือลาไหลกันเป็นแถว เจ้าที่ให้เขากินมั่ง วายก็ที่อื่น ที่อื่นได้กินเจ้าที่ไม่ได้กิน ฮะ ให้กินมั่งนะที่บ้านนะ หมาเก่งที่อื่น ตาบอกว่าไม่ได้กินหรือจะบุญ ไม่ได้กินเลย ฮะ หน้าเหลืองกันเชียวพวกมึง เอายังไงก่อนเอาเจ้าพิธีว่ามา
ขึ้นถวายของพิฆเนศนี่ไหมเจ้าปู่บวงสรวงพิฆเนศ
เริ่มต้น บวงสรวงองค์พิฆเนศเบิกเลิกพิธีคเนศจตุรถีอันเป็นมงคล อ้าวแล้วแม่ยาเขายังไงกันน่ะ ก็ไม่ให้เขาอ่ะเขาก็ทำอะไรให้ไม่ได้ ใช่ไหม เขาเรียกว่าดวงดับจับไม่ถูก เขาเรียกว่าตัวเองไปไม่ถึง ยาท่านเขาบอกว่าไปไม่ถึงไปไม่ได้ พอไปไม่ได้บารมีไม่ถึง หยุด เดี๋ยววันนี้แหละ9 เดือน 9ปู่จะเสริมหมด วันนี้ใครยิ้มได้ใครมีความสุข วันนี้ได้มงคล วันนี้ใครใจทุกข์หมดไม่ดีไปไม่ดีมาไม่ได้ใช่ไหม แหม กูก่อนนะ อยู่ทำก่อนน้อย ฮะ เนี่ยพวกเนี้ยกูจังจับไปบวชทำให้หมด มีแต่ความอยาก แต่ไม่ได้เพื่อตน เพื่อคนอื่น กลัวเขาไม่มีกิน กลัวเขาไม่ได้ ฮะ4 โมงขอพิธีบอกเวลาวันนี้ดับอับแสงพระอาทิตย์ทรงกฎ
สาดูเวลาด้วยลูก
หมอหมากอร่อยวันนี้กูขอ99 คำ
4:06ปู่
อีก9 นาทีบอกพิธีจะเบิกเปิดทอง ตั้งจิตให้เป็นมั่นเปิดดวงให้เป็นเหมาะจับเฉพาะสิ่งที่อยากได้เป็นหนึ่งข้อ วันนี้ปู่ให้หนึ่งข้อ มาไข่เขายังเลย แล้วเราปู่สาครวันนี้ขึ้นไหม อย่าได้รอเวลาวันนี้เปิดทุกพระองค์ เราก็เหมือนกันไปเปลี่ยนทุกที่ดีกว่านี้ ไปเร็วๆ
ยังไม่ดีอีกเหรอปู่
ไม่ กูไม่ชอบ
ชุดไหนเอาชุดไหนละปู่
ไปหามา แล้วก็จ้องหน้าใสยิ้มมากกว่านี้งั้นกูไม่ให้นะ
เอาจ้า
เดี๋ยวกูมึงอ้วนนะ มึงเก่ง
อันนี้ไหม
มูมานเพภัยถูกติดขัดติดกาย ที่อยู่ในตนเองมิได้ขาดได้หาย ให้มาลายหายสูญ มึงก็ให้ใหญ่เลย
นานๆได้ฉันปู่
เอาตั้งตึกน้อมอัญเชิญปู่เวสสุวรรณโน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายะมะราคาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอะระหัง สุขโสนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพัตตา ภริภูโตเวสพุทธ พุทธังอะระหังท้าวเวสสุวรรณโนนะโม พุทธายะ กูเลยนะเตรียมกายและใจหนึ่งข้อในวันนี้ หนึ่งอย่างในวันนั้น มาค่อยสวยงามนะ มันอ้วนนะ
ดูดีอยู่ดี
มันต้องพูดอย่างนี้มันต้องยิ้มได้ ถามมีข้าวกินไหมที่บ้าน มีไหมลูก
มีค่ะ
มีข้าวกินไหม มีเงินใช้ไหม
มีค่ะ
แล้วทุกอะไร
มันน้อยไปค่ะ
เกิดอะไรกิเลสไง เหมือนอันนี้ถูกใจและอยากไปอยู่ทำ ดีนะ แป้งเติม เดี๋ยวเรามาเบิกเจ้าของเทวาลัยเขาเราก็ทำพิธีในเทวาลัยเขาเหมือนกัน แหม เกลียด
ใช่เอาไม้ให้หน่อยสิอยู่ตรงผ้าพันคอผ้าสบายที่ตรงนั้น เข้าไปแล้วอยู่ข้างหน้า ไม่เอาสบายเอาแต่
แป้งเติมกล้องอย่างนี้มือหลังเอาแบบนี้นะ ได้เวลายัง <coughs>
จะ 15
พร้อมยัง
15 4 โมง 15อีก2 นาที
ได้
ไม่ดีไม่ค่อย
อันเป็นพิธีอัญเชิญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นยังไงวันนี้ดูละเลยพิธีมงคลไม่มีหรอ
อืม อืม
โอมคะเนขะยะบารมีมงคลบังเกิด เดี๋ยวมีแดด
ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวต้องเคลียร์จิต เหรอ สาเข้าไปข้างในถ่ายตรงนี้ขออนุญาตนะคะพี่ ค่ะ องค์ไหนคะ ศิวลึงเนี่ยแม่ พระศิวะ ค่ะ
เอาพิธีต่อไป
ปู่น้ำมนต์อมฤตลูกเติมไปแล้วถ้าปู่ทำพิธีให้อีกครั้งได้ไหมจ้าหรือว่า จะรักษาเลย
เรียนน้ำมนต์เติมอย่าง
ยังจ้ะ มีเหลือป่ะเทียนน้ำมนต์หมดแล้วอ่ะ
วิชาให้ปู่ มีแดดจ้ะ
แดดมาแล้วจ้ะ
มีแดดแล้วก็เปิดพิธีได้แล้ว เขาให้ปิดทำก็เป็นให้เปิดแดดทำพิธี เอามาสักคำใหญ่ไหมเรา อ้าววันนี้ผู้ที่อาบน้ำมนต์ มีกี่คน มีใครบ้าง มานั่งรวมกันได้นะ
ปิดพิธีก่อนเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็รับพรรับพลังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะเป็นพิธีภายในนะคะบิวจะขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะ เนื่องจากเป็นพิธีภายในนะคะ อาบน้ำมนต์เนาะตอนนี้ก็รับพรรับพลังจากองค์พระพิฆเนศเสร็จแล้วท่านใดที่เข้ามาบิวขอให้ทุกท่านนะคะ พรหนึ่งข้อที่ขอจงสำเร็จนะคะ ขอให้ขอพรสำเร็จสำเร็จสมดังใจปรารถนากันนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่เคียร์เจ็ด